สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของคริสตจักรฮานึลจุงอังนะครับในวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2020 นี้นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมการนมัสการพระเจ้าผ่านทาง Facebook Live ของคริสตจักรของเรานะครับพี่น้องสามารถที่จะส่งกำลังใจมาให้กับเราได้นะครับในการร่วมนมัสการในการครั้งนี้นะครับที่เราจะร่วมกดไลค์หรือว่ากดหัวใจหรือว่าที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆเข้ามาทักทายกันได้ตลอดการนมัสการในครั้งนี้นะครับ หรือว่าพี่น้องของเราหลายคนถ้ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับสามารถที่จะทิ้งข้อความไว้ พิมพ์ข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเมื่อเราได้รับทราบแล้วเราจะช่วยกันอธิษฐานเผื่อและพี่น้องจะอยู่ในคำอธิษฐานของเราครับ และเชื่อแน่ว่าสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับพี่น้องคงมีเรื่องราวที่อยากจะขอบคุณพระเจ้ามากมายสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและในวันนี้ครับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันได้มาขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน และในการที่เรามานมัสการพระเจ้านะครับเป็นเหมือนกับการที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้าได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับที่พระวิหารของพระเจ้า แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะมาเจอกันที่คริสตจักรของเราได้แต่ว่าก็กลับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้ใช้เวลาของเราส่วนตัวอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ที่บ้านของเราได้ใช้เวลาส่วนตัวของเราที่จะนมัสการพระเจ้าที่เราจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้สนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ และในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในการนมัสการนี้ก็เหมือนกับการที่เราได้มารับพลังจากพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเติมเต็มพลังให้กับเราให้เราที่จะมีความพร้อมในการที่จะไปต่อสู้กับภาระหน้าที่การงานที่แสนหนักในกิจวัตรประจำวันของเราต่อไปนะครับ สำหรับในการนมัสการในวันนี้นะครับเพลงที่จะใช้ในการนมัสการในวันนี้ก็คือเพลงไม้กางเขนโบราณนะครับให้เราที่จะสงบใจเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับผ่านทางบทเพลงนี้ให้เราที่จะใคร่ครวญถึงความหมายอยากจะให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้าที่ส่งองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้และให้พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะรับความบาปทั้งสิ้นแทนเราผ่านทางบทเพลงนี้ที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันครับเดี๋ยวให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน จากฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็คือ ฟังเสียงพระเจ้าผ่านการอธิษฐาน หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ถึง 7 ขั้นตอนแห่งความเชื่อด้วยกัน แล้วก็เรียนไปแล้วด้วยกันทั้งหมดหลายบทหลายตอนด้วยกันนะครับ และในวันนี้นะครับก็มาถึงบทที่ 5 นะครับ บทที่ 5 แล้วบทนี้ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการอธิษฐานนะครับ ซึ่งการอธิษฐานนั้นเป็นอีกหนึ่งพื้นฐานของความเชื่อที่สำคัญเลยทีเดียว จากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปด้วยกันในวันนี้นะครับ ก็ได้กล่าวว่าจงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งโดยการอธิษฐาน เราก็มาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันครับ ที่เราจะมารับพระพรของพระเจ้าด้วยกันจากพระวจนะในวันนี้ครับ หลายคนนะครับในที่นี้ก็คงรู้จักกับแม่ชีเทเรซานะครับ ท่านก็คือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ยากไร้ในประเทศอินเดียนะครับ ท่านได้รับรางวัลโนเบลนะครับสาขาสันติภาพ และท่านก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะเดินทางไปสัมภาษณ์ในช่องของ CBS ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และผู้ดำเนินรายการก็ได้สัมภาษณ์ท่านว่า เวลาที่ท่านอธิษฐานนะครับกับพระเจ้า ท่านอธิษฐานว่าอะไรบ้าง แม่ชีเทเรซาท่านก็ก้มตัวลงไปอย่างอ่อนน้อมแล้วก็ตอบว่าฉันฟังเสียงพระเจ้าอยู่ ผู้ดำเนินรายการนะครับได้รับคำตอบที่คาดไม่ถึงนะครับเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรานะครับหรือว่าคนทั่วไปก็คงจะตอบเป็นหัวข้อว่าเป็นคำอธิษฐานต่างๆใช่ไหมครับแล้วผู้ดำเนินรายการก็ถามต่อไปว่า แล้วตอนที่ท่านฟังเสียงของพระเจ้าอยู่นั้นน่ะพระเจ้าได้บอกอะไรกับท่านบ้าง แม่ชีก็นิ่งสักพักหนึ่งนะครับคิดและท่านก็ตอบว่า พระเจ้าก็ทรงฟังเราอยู่เหมือนกันนี่ พี่น้องครับการอธิษฐานก็เป็นเหมือนกับการที่เราสนทนากับพระเจ้า สิ่งสำคัญในการสนทนานั้นนะครับไม่ใช่การที่เราจะได้พูดก่อนแต่ว่าเป็นการฟังต่างหาก ดังนั้นในการสนทนาของเรานะครับเราจะต้องมีการฟังที่ดี ถ้ามัวแต่สนใจกับคำพูดของเราที่จะพูดไปอย่างเดียวนั้นก็ไม่ถูกต้องนะครับ ในการสนทนาที่ดีนั้นเราจะต้องเรียนรู้การเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย และสิ่งสำคัญในการอธิษฐานคืออะไรครับ เราจะต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเราจะต้องคอยฟังว่าพระเจ้าทรงตรัสอะไรกับเราเราหวังว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วเราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า เราหวังว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงพระสุรเสียงของพระองค์ให้เราได้ยินด้วย ดังนั้นในการอธิษฐานของเรา อย่าที่จะขอกับพระเจ้าแต่เพียงอย่างเดียวแต่ให้เราที่จะเริ่มสงบนิ่งและฟังเสียงของพระเจ้าก่อน แล้วก็บอกความต้องการของเรากับพระองค์แล้วก็ฟังว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเรา การอธิษฐานเป็นการที่เราได้เข้าใกล้ชิดกับพระเจ้า เมื่อเราจะต้องใช้เวลาพูดคุยกับคนที่ใกล้ชิดนะครับเราจะใช้เวลานานแค่ไหนครับในการที่จะพูดคุยกับเขา แน่นอนครับเราจะใช้เวลาพูดคุยกับเขา1นาทีหรือ5นาทีหรือเปล่าเชื่อแน่ว่าคงไม่เพียงพอที่เราจะคุยเรื่องราวทั้งหมดกับคนที่เราใกล้ชิดคนที่เราสนิทสนมได้แน่นอนใช่ไหมครับเราจะต้องใช้เวลา ที่นานกว่านั้นเวลาเพียงสั้นๆไม่สามารถที่จะทำให้เราได้พูดคุยหรือว่าจะทำให้เราได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นแน่นอนดังนั้นเหมือนกันนะครับในการที่เราอธิษฐาน เราก็จะต้องใช้เวลากับพระเจ้า10นาที20นาทีหรือว่า30นาทีนะครับเพื่อที่เราจะได้ใกล้ชิดพระเจ้าเข้าไปอีกยิ่งขึ้น ให้เราที่จะเพิ่มเวลาในการอธิษฐานของเรานะครับเป็นการฝึกฝนเราในการอธิษฐานยิ่งในช่วงโควิดนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะมาร่วมนมัสการที่นี่ได้ก็นับว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับที่เราจะได้ใช้เวลาของเราเป็นการส่วนตัวของเรากับพระเจ้าหาที่สงบหาพื้นที่ที่สงบนะครับที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าเราจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้นครับ รูเบน เทเร่ได้กล่าวไว้ว่าการอธิษฐานนั้นเหมือนกับการเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขาใหญ่ เราอยู่ที่ด้านหนึ่งกำลังขุดเข้าไป แล้วพระเจ้าก็ทรงอยู่อีกด้านหนึ่งขุดเข้ามา เราใช้แค่ฝ่ามือของเราในการขุด แต่พระเจ้าทรงใช้พระหัตถ์ที่ทรงฤทธานุภาพในการขุด ซึ่งทำให้ขุดได้ไวกว่า ในชีวิตของเรานะครับคงเคยเจอกับปัญหาที่ใหญ่เหมือนกับภูเขาที่ขวางอยู่ตรงหน้าเรา เราไม่สามารถที่จะผ่านมันไปได้ นั่นก็เหลือเพียงแต่หนทางเดียวที่จะต้องทำนะครับ ก็คือการอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้าทรงอยู่อีกด้านหนึ่งของภูเขานั้น เราก็อยู่อีกด้านหนึ่ง เรามีแค่เพียงฝ่ามือน้อยๆของเราที่จะตะกุยดินออกมาได้ทีละนิด เท่านั้น แต่ว่าพระเจ้าทรงใช้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขุดภูเขานั้นได้ด้วยความรวดเร็ว จนทะลุเข้ามาหากันได้ เหมือนกับปัญหาของเรานะครับ ที่ยิ่งใหญ่เหมือนภูเขา แต่ว่าเมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้าจะทรงช่วยทะลุผ่านปัญหาต่างๆให้เราได้ แมทธิว เฮนรี่ได้กล่าวไว้ว่า คนที่ไม่มีการอธิษฐานก็เหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีราก ลองนึกดูนะครับ ถ้าต้นไม้ที่ไม่มีรากเวลาที่เจอลมพายุพัดเข้ามา ก็ไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้ ก็เพราะว่าไม่มีรากที่จะมายึดเหนี่ยวลำต้นไว้นั่นเอง ดังนั้นก็จะทำให้ถูกถอนรากถอนโคนออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ดังนั้นความเชื่อของเราก็เหมือนกัน ถ้าหากเราไม่มีรากที่มั่นคงแล้ว เราก็จะถูกถอนออกไปได้อย่างง่ายดาย ยิ่งในสถานการณ์โควิด-19 นี้นะครับ ก็เหมือนกัน เป็นบทพิสูจน์ความเชื่อของเราหลายๆคนด้วยเช่นกัน ให้เราที่จะมีความเชื่อที่มั่นคงยึดแน่นด้วยการอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐาน เรายิ่งหยั่งรากลึกในพระเจ้า ก็อตโทเลสซิ่งได้กล่าวไว้ว่า การอธิษฐานที่สมบูรณ์แบบนั้น คือการถวายการขอบคุณแด่พระเจ้าอยู่เสมอ เหมือนกับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ ที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ คำอธิษฐานที่ดีที่สุดก็คือการอธิษฐานขอบพระคุณนั่นเอง คำอธิษฐานแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดก็คือการขอบพระคุณ คำอธิษฐานที่ล้ำลึกที่สุดก็คือการอธิษฐานขอบพระคุณ คำอธิษฐานที่ทำให้พระเจ้าพอใจก็คือการขอบพระคุณ ให้เราที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ แล้วทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีความมั่นใจมีความเข้าใจในความเชื่อขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ว่าการอธิษฐานนั้นเป็นเหมือนกับการที่เราได้สนทนากับพระเจ้า ให้เราที่จะหยุดฟังเสียงของพระเจ้าก่อนที่เราจะร้องทูลขอพระองค์แต่ฝ่ายเดียว และให้เราที่จะฟังว่าพระองค์ทรงตรัสอะไรกับเราในวันนี้ อีกทั้งการอธิษฐานเป็นเหมือนกับการที่เราได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นทำให้เรายิ่งหยั่งรากลึก ในพระเจ้า การอธิษฐานก็คือการที่พระเจ้าทรงช่วยเราให้ผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆและเราอย่าลืมที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในทุกๆสิ่งอีกด้วย เวลานี้อยากให้เราได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ได้ใช้เวลานี้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้าและพูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังตกงานอยู่กำลังรองาน ขอให้พระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังใจ คอยช่วยเหลือในเวลาที่เขารองานอยู่นี้ และขอให้ได้งานที่ดี สำหรับพี่น้องที่กำลังทำงานอยู่แต่ละคนต่างก็พบกับภาระหน้าที่ที่แสนหนัก ขอให้พวกเขาได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้า สำหรับผู้ที่มีความเจ็บป่วย ขอให้พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐได้ยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์มาสัมผัสและแตะต้องรักษาในอาการเจ็บป่วยต่างๆให้หาย และขอทรงคุ้มครองพวกเราทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 และขอให้มีการค้นพบวัคซีนรักษาในเร็ววัน ขอพระเจ้าที่สถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนเมื่อใดก็ตามที่เขาคุกเข่าร้องขอจากพระองค์ ขอทรงที่จะช่วยรับฟังคำอธิษฐานของพวกเขาและตอบคำอธิษฐานของพวกเขา ขอพระองค์ที่จะทรงดูแลกลุ่มสังคมไทยของเราให้สมาชิกของเรามีความรักและคอยหนุนใจซึ่งกันและกัน อธิษฐานฝากซึ่งกันและกัน ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้และก็ขอบคุณพี่น้องของเราหลายท่านด้วยนะครับที่อยู่ร่วมกันนมัสการตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรให้กับพี่น้องมากมายมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับการนมัสการของเรานะครับพี่น้องหลายคนอาจจะพลาดการนมัสการในรอบสดในครั้งนี้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับในทางเทปบันทึกของเราผ่านทาง Facebook ของเราและผ่านทางใน YouTube ของคริสตจักรของเราด้วยนะครับ ในการนมัสการออนไลน์นะครับข้อดีของมันก็มีอยู่ก็คือเราสามารถที่จะ เข้าร่วมหรือว่าเข้าดูการนมัสการที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับและเราสามารถที่จะดูซ้ำแล้วดูซ้ำอีกก็ได้และก็หวังว่านะครับเทปการนมัสการออนไลน์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องของเราหลายๆคน ด้วยกันนะครับ และก็เราจะมาร่วมกันนมัสการพระเจ้าใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ